จ้าสวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามาพ้อกันอีกแล้วจ้ากับ Time to be Happy Channel เนาะจ้าพี่น้องจ้าห่างหายไปดนจ้าพี่น้องจ้า ไอ้มื้อนี้เป็นวันหยุดของเล็กจ้าพี่น้องจ้าคือ บรรยากาศบ่ค่อยดี <laughs> จักสิอยู่ม่มมือบ่อยู่ม่มมือพี่น้องจ้าเพราะว่า ช่วงนี้เนาะค่อนข้างสิเป็นบ้าเห็ดจักหน่อยจ้าไอ้ออกจากผลไม้ไอ้นั่นอันนั้นอันนี้เบิดแล้วเนาะจ้าพี่น้องจ้าก็ช่วงนี้ก็น่าสิเป็นช่วงของอิหยังก็ล่ะ บักลิงงอนบักหน่วยแดงๆนะจ้ะพี่น้องจ้าหน่วยแดงๆแต่ว่าเล็กก็บ่ได้ไปเก็บดอกจ้ะพี่น้องจ้าก็ค่อนข้างสิยากกับงานเนาะจ้ะแต่ว่ามักเก็บเห็ดพี่น้องจ้ามักเป็นชีวิตจิตใจจักเป็นหยังพี่น้องจ้าแต่ว่า มักเก็บเด้พี่น้องจ้าแต่ว่าเล็กบ่ค่อยรู้เห็ดดอกจ้ะแต่มักอยู่บ้านบ่ติดจักเที่ยจ้ะเสาร์อาทิตย์หยุดเสาร์อาทิตย์เนาะจ้ะพี่น้องจ้าเลิกงานมาพี่น้อง ต้องฟ้าวเฮ็ดตื่นแต่เช้าเฮ็ดอันนั้นอันนี้จ้ะเฮ็ดอันนั้นอันนี้ฟ้าวคือแบบว่าต้องเสร็จก่อนสิเข้าป่าคันซั้นก็แอ่วกับพ่อใหญ่บ่ได้ จ้ะ เฮ็ดเสร็จแล้วก็จั่งแอ่วเลาได้จ้ะพี่น้องจ้ะแอ่วเลาพาเข้าป่าแต่ว่า อาทิตย์นี้พี่น้องจ้ะอาทิตย์นี้เสาร์อาทิตย์นี้เบิ่งทรงบรรยากาศ เริ่มสิหนาวแล้วเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะเริ่มสิหนาวแล้วก็คือสิเข้าบ่ได้เพราะว่าช่วงนี้เพิ่นล่าสัตว์นำจ้ะพี่น้องจ้ะก็เลยเล็กบ่มีคลิปเห็ดมาให้เบิ่งเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ <laughs> อยากไปพอตายพี่น้องจ้ะอยากไปพอตายแต่ว่าไปบ่ได้พี่น้องเขาเจ้าล่าสัตว์จ้ะ บัดนี้ก็วนเวียนอยู่นี่ล่ะจ้ะพี่น้องเดี๋ยวเล็กสิพาไปทางนอกจ้ะพี่น้องจ้าเดี๋ยวไปทางนอกแล้วก็ ไปทางนอกเพราะว่าช่วงนี้มันเริ่มหน้าหนาวแล้วของไอ้พวกผักของเล็กที่ปลูกไว้นะพี่น้องจ๋าแต่เหลือโตนเหลือโตนเดี๋ยวเล็กพาไปเบิ่งบักพริกพี่น้อง เล็กบ่รู้คือกันว่าสิเฮ็ดจั่งใดพ่อใหญ่บอกว่าให้ย้ายว่าซั้นย้ายเข้ามาในบ้านขุดนะจ้ะพี่น้อง เล็กก็สิลองเบิ่งว่ามันสิโอเคบ่จ้ะพี่น้องจ้ะมันบ่รู้ว่ามันสิตายบ่ตายเดี๋ยวลองเบิ่งจ้ะเดี๋ยวเล็กสิพาไปเบิ่งก่อนพี่น้องจ้ะว่าสิเฮ็ดจั่งใดดีเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ <laughs> เล็กก่อนสิไปเบิ่งบักพริกก่อนสิออกไปทางนอกเล็กก็ขอขอบคุณพี่ๆน้องๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ ชมคลิปวิดีโอกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เล็กเล็กขอขอบคุณหลายๆจ้ะเดี๋ยวเล็กก็สิพยายามกลับไปหาคือกันเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะแต่ช่วงนี้ก็เล็กก็ค่อนข้างสิทำงานหนักจักหน่อยจ้ะแล้วเวลามันกลับมาพี่น้องจ้ะนอนหลับปานตายจ้ะนอนหลับปานตายอย่าโฟกัสเด้อพี่น้อง <laughs> ขาวจนพูนเบิดแล้วจ้ะ ขาวจนพูนเบิดแล้วบ่มีเวลาที่ว่าต้องได้มานั่งเฮ็ดนะจ้ะพี่น้องเล็กก็เลย ถามว่าปล่อยโตบ่ปล่อยนะจ้ะ <laughs> ปล่อยตัวมากๆกางเกงนี่ก็กางเกงทาสี โอเคจ้ะพี่น้องจ้าบ่พูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยวเล็กสิพาไปเบิ่งบักพริกแล้วก็ ไปเบิ่งผักว่าเล็กสิเอาเข้ามาทางในได้บ่นะจ๊ะพี่น้องจ้า เดี๋ยวไปเบิ่งกันจ้ะ
เดี๋ยวเล็กสิพามาเบิ่งจ้ะพี่น้องจ้ามาเบิ่งไอ้บักพริก บักพริกเล็กมีพี่เพิ่นบอกเล็กอยู่เดะตอนที่ ช่วงเล็กสิเอาบักพริกลงดินนะจ๊ะ เลาว่าเล็กบ่ต้องเอาไปลงดินล่ะว่าซั้น เอาใส่ในกระถางไว้เลยว่าซั้นใส่กระถางแล้วก็ตั้งไว้ในบ้านเราเลยหรือบ่งั้นก็ ตั้งไว้ไอ้นอกซานนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ตั้งไว้นอกซานเวลามันหน้าหนาวหน้าหนาวเราสิได้ยกเข้าบ้านง่ายๆนะจ๊ะ พี่เพิ่นก็บอกอยู่บาดนี้ เล็กได้เอามาลงดินแล้วเล็กก็เลยว่าโอ๊ย เอามันสิเป็นจั่งใดก็ให้มันเป็นว่าซั่นพี่น้องจ๋าเล็กเบิ่งบักเขือเทศเล็กก็ มันหนาวแล้วเนาะพี่น้องจ๋าเบิ่ง มันหนาวแล้วเบิ่งมันยังออกไอ้หมากให้เล็กหลายอยู่เดะพี่น้องจ๋ายังออกหมากหลายอยู่ แล้วก็เบิ่งบักพริกเล็กพี่น้องจ๋าเล็กขอคำแนะนำแหน่เด้อพี่น้องจ๋าหาพี่ๆน้องๆรู้เนาะจ้ะ เบิ่งบักพริกเล็กมันกำลังออกดอกพี่น้องแต่ว่าด้วยอากาศมันเริ่มหนาวแล้วพี่น้อง เล็กบ่รู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใดพ่อใหญ่บอกเล็กว่าเอาใส่กระถางขุดแล้วเอาใส่กระถางว่าซั่นพี่น้องจ๋า ใส่กระถางเอาเข้าไปไว้ในบ้านเฮาว่าซั่นแล้วว่าอิหยังเหมียวมาหยังลูกหึ เนี่ยพี่น้องผู้ใดไอ้พอรู้ก็ไอ้แนะนำเล็กแหน่เด้อถ้าเล็กสิขุดแล้วเอาเข้าไปไว้ในบ้าน มันสิเป็นจั่งใดจ้ะ เบิ่งพี่น้องจ๋ามันหนาวแล้วเนาะจักสิให้เฮ็ดจั่งใดจ้ะ หามันได้กินหมากซั้นดอกแต่ว่า ถ้าสมมุติมันร้อนมาอีก มันร้อนมาอีกก็สินี่อยู่เด้อ มันบ่มีโรงมันบ่มีโรงไอ้เพาะชำคือพี่ๆน้องๆที่ว่าเพิ่นมีโรงเพาะชำแหมจ้ะพี่น้องเขาเอิ้นว่า อิหยังบุจ้ะ แต่นั่นก็สิดีอยู่แต่ของเล็กนี่มันก็คือโล่งโจ้งเลยเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะก็แปลงผักธรรมดาจ้ะ เล็กก็เหลือโตนมันจ้ะเบิ่งบักพริกอันนี้นะสิเป็นบักพริกคือกันจ้ะพี่น้องตัวนี้บักพริกคือกัน แต่ว่านี่ที่บักพริกสีฟ้าเล็กพี่น้อง จ้ะ โอเคจ้ะพี่น้องจ้าเดี๋ยว เล็กสิไป เดี๋ยวเล็กสิไปหากระถางแล้วก็ลองเอาใส่กระถางเอาไปตั้งไว้ในบ้านเฮาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ จ้ะ โอเคจ้ะพี่น้องจ้าคลิปนี้เล็กก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องไอ้ เล็กก็ขอขอบคุณหลายๆพี่ๆน้องๆที่เข้ามาหาเล็กเล็กสิคอยทยอยกลับไปหาเด้อจ้ะพี่น้องจ้า ชีวิตต่างแดนก็สิประมาณนี้เนาะจ้ะพี่น้องเล็ก ก็ทำงานช่วงหน้าร้อนนะจ้ะพี่น้องจ้าช่วงหน้าร้อน บาดถ้าหลังหน้าร้อนไปแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันว่ามันสิเป็นจั่งใดเนาะจ้ะ มื้อวานนี้ก็เลิกงานมาก็มาตัดหญ้าจ้ะพี่น้องจ้ะ ตัดหญ้าขนดินก็ยังทันได้แล้วอยู่พี่น้องจ้า เพิ่นว่าสิให้รถเกรดมาเกรดว่าซั่น บ่เห็นแล้วรถเกรดมาเกรดเลยพี่น้องจ้า โอเคจ้ะพี่น้องจ้า ไปแล้วจ้า ไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ บ๊ายบายจ้า